ครับพี่น้องครับ เช้าของที่ยี่สิบหกนะครับอังคารที่ยี่สิบหกสี่หกนะครับเด้อ ลงมือ นะครับงาน ก็มีไปเรื่อยล่ะครับพี่น้อง ก็บ่แก่พร้อมกันพี่น้องครับเขาสิบ่แก่พร้อมกันนี่ มันเขาแรงนะครับแรงเหยียบมันพ่อร้อยมือครับพี่น้องทางสารคาม กันทราวิชัยเฮา ฝนบ่ตกบ่ลงมาพอแต่ตกลงมาก็ได้หว่านปุ๋ยหว่านปานก็เลยแก่บ่พร้อมกันครับ อันนี้แหละครับ เจ้านี่ก็บ่หลายนะครับเจ้าหนึ่งจักสิเกี่ยวบ่เกี่ยวนี่ครับเป็นปัญหาอยู่ว่าเขาบ่ได้แก่ครับ แต่ผมเบิ่งแล้วว่าเขามันมันสุดแล้วนะครับสุดห่วงแล้ว หว่านปุ๋ยล่ะมันก็เลยบ่เหลียงคักนะครับแต่ว่าหมากเขาตรงดีเต็มดี นะครับเจ้าของเพิ่นก็บ่ทันได้ ออกมานะครับเดี๋ยวจะได้ไปเลี้ยงให้นายหน้าไปเช็คเบิ่งถามเบิ่ง นะครับ สอท่อลุงนะครับดอนนอง มีอยู่บ่หลายพี่น้องให้เดียว นะครับก็อยากหาตัว ของยายติ๋วสิว่าจังได แต่มาเขาสุดแล้วนะครับแก่สุดแล้ว ว่านปุ๋ยล่ะ ใบวี่ก็เลยว่าเขียวแต่ว่าหมากเขามันเต็มเต็มเบิดแล้วนะครับ สมมันแรงพี่น้องคันในซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แรงหลายเลี้ยงแรงเหยียบพ่อลอยกลัวมือนะครับเก้าเสียวันสามเดือนเต็มๆเลยล่ะครับสามเดือนกว่าเนี่ย ที่ฝนบ่ตกครับบ่ลิ้นบ่หยังเลยล่ะนะพี่น้อง ตายก็หลายครับเหลือ รอดมาบ่ตายจังได้เกี่ยวเด้อครับเด้อนี่ จังได้เกี่ยวซ้ำนี้นะครับบ่ซั่นก็ สิบ่ได้เกี่ยวเลยพุ่นแล้วอันนี้มันไข่อยู่นะครับ เอาเขาปลูก น้ำแน่เด้อป้า <laughs> เอาก็มาเอาตัวเขาปลูกอ่ะเออ <laughs> สร้างจัวมาเอาตัวเขาปลูกมัก เขาอันไหนร้อยห้าร้อยสิบห้าเขาดอแต่ว่าเหนียวนี่หันบ่ดีปานไหนดอก นะครับ เริ่มแล้วนะครับลงมือแล้วทางดอนหนองซิตี้นะครับพี่น้อง อันนี้เกี่ยวล่ามกันไปทางหัวหนองหัวหยังไปพุ่นละ แก้ตามๆกันมาละครับ เอาลงครับพี่น้อง นักรบพเนจรนะครับว่า พบหนูมาขวดเนี่ย เออครับมันมีก็จะเอาไว้ละนะครับหนู น้ำไม่หลายดินี่ดาบไว้น้ำหลาย หนูมีก็จะเอาไว้ทาละ นะครับ มีโอกาสมาบ้านก็จังมากินแต่แล้ว นะครับเด้อมีอยู่ดอกหนู ก็จะเอาไว้ทาละนะครับ นักรบพเนจรลานไส้ครับตำรวจอยู่พูนสระบุรี กินสัตว์เลือดอุ่นดีครับไอ้นี่ มันมีอยู่แล้วล่ะหนูนะครับ มันเป็นย่ำสัตว์เลือดอุ่นเนาะแซ่บครับย่ำนี่อากาศหนาวเริ่มเข้ามา มันก็หลายละ นะครับ ก็ยังไข่ก็มองเพิ่นท่วมอยู่ดอกพี่น้องพ่อได้เก็บได้เลี่ยม นะครับพ่อได้อยู่ได้อยากอยู่เขาก็ได้ถึงว่าแรงนะครับ แรงก็ได้เกี่ยวได้ก่ออยู่ก็โอเคแล้วล่ะ ก็บ่หลวงบ่หลายอย่างดอกครับพี่น้องเขาก็ได้ก็ว่าเพราะว่ามันแก่บ่ทันกัน นะครับเจ้าละให้สองให้ไปกลับง้อง้อมาหน้าทงละ สองเทียสามเทียพวกนี้พี่น้องเนี่ย มันว่าเกี่ยวเทียเดียวจบดิ นะครับยังจะได้ง้อมาเอาอีกมันแก่บ่พร้อมกันแหม <laughs> นะครับ ง้อขึ้นมาเก็บมาเลี้ยงให้เพิ่นอีกละ ทงละสองเทียสามเทียพวกละผู้เพิ่นจะหน้าหลาย แก่บ่พร้อมกันพี่น้องเอ้ย แต่อย่าหัวอยู่ เดี๋ยวจะสั่งลูกน้องคูบดอกดาบเอ้ย บอกเขาคูบให้ดอก หนูอ่ะ มันหลายพวดละกัดเขามุนี่เลี้ยอยู่ มันพวดละหนูย่ำนี่ นี่แต่ตัวใหญ่พี่ๆ ครับ มีโอกาสกลับมาบ้านมากินอยากกินหนูอ่ะ บ่ยากดิ ได้กินฮอดนกฮอดหยังสำบะปีปลาพันธุ์พอแล้ว สัตว์เลือดอุ่นย่ำนี่แซ่บครับ อากาศเย็นๆลมหนาวอวยหัวลมอวยก็มั่นเข้าท้องละนะครับ ขันเบิ่งบ่ท่านติดตามบ่ท่านกันเด้อครับเด้อเข้าทาง YouTube นะครับป๋าเขียวสารคาม ป๋าเขียว Channel นะครับเห็นหมดละนะครับพี่น้องเปิดช่องของเจ้าของ เห็นแล้วก็ติดตามนะครับกดติดตามกด ถือใจให้แน่นะครับเพราะว่าคลิปใหม่ๆสิได้เข้าไปนะครับเด้อ พี่น้องก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆนำนะครับ เปิดเป็นช่องน้อยๆนะครับว่าเป็นช่องใหญ่ปานใดดอก <laughs> บ่หวังหยังมากมายนะครับก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ว่าเจ้าของมีธุรกิจแบบนี้นะครับมี แมคโครนะครับรถเกี่ยว เครื่องมือการเกษตรนะครับครบครบครบ พร้อมเรียบร้อยนะครับพี่น้องอยากเฮ็ดอันไหนได้เบิดนะครับ อยากถมที่ อยากลอกหน้านะครับ ใช้บริการได้พี่น้องครับ นี่เหมือนนะครับถมที่ออกเฮี้ยนให้ลูกให้เต้านะครับเด้อได้ พี่น้องทางโซนมะกอกนะครับโซนใต้ มะกอกดอนหน้า ว่าเฮี้ยนตามน้ำเขาถึงติดต่อมาครับ ไปถมให้ยกเฮี้ยนไม่ดีดไม่ <laughs> นะครับได้ได้ครับเด้อ หมอนี่บ่เกี่ยวบ่นี่แม่ปวดไหมครับพี่น้อง หน้าตรงนี้ไหมครับกับพ่อพ่อเกี่ยวดิ นะครับว่าจังไหนเนาะ บ่เกี่ยวบ่หรือจังไหนก็บ่หลายดอกครับก็ให้เดียวคือกัน เขามันสุกบ่พร้อมกันพี่น้องครับ สุกบ่พร้อมกันแต่มื้อนี้เป็นข้าวเหนียวแล้วครับนี่ เขียวๆอยู่ เป็นข้าวเหนียวนะครับ อันนี้มะลิสิบห้านะครับเนี่ยร้อยสิบห้าเป็นมะลินะครับเด้อ เจ้านี่ตาครับบ่ขายพี่น้อง บ่ขายได้นี่ ของสอทอนะครับสอทอ เทศบาลตำบลขามเรียงครับนี่ สอทอสายลุงวงช่างนะครับ ลูกหลานพ่อใหญ่สอทอ ทวี นะครับ เกี่ยวแล้วบ้านอยู่นี่แหละดอนนองนี่ละแต่เป็นตกบ้าน นะครับ เจ้าเดียวเจ้าหนึ่งว่าสิเกี่ยวอยู่สีมิดมิด ไล่ในนาเขาไปเช็คอยู่ มันได้ล่วงเรามันก็ได้ผ่านหน้านี่นะครับเอกเฮ็ดให้มันเลี้ยวไปพร้อมๆกัน เออว่าจังไหนบ่นายนาจักอยู่ไหนบอกเขาไปเช็คก็นิ่งกันป้องแป้งป้องแป้งอยู่ <laughs> บ่ได้บรรยายนะครับฟ้องด้วยภาพ เบิ่งตามภาพเลยพี่น้อง ว่ามันเว้าก็สิบ่ได้ยินชัดเจน เสียงเครื่องจักรทำงานมันดังนะครับเด้อ ว่าท่านพ่อสิบนาทีแล้วครับนี่ก็สิจบละพอมีให้เดียวอีก ร้อยอีกเจ้าหนึ่ง นะครับเจ้าของหน้าสิโอเคบ่ นะครับพี่น้อง แม่หยังบุครับหนูฮือป่าบุ เสียงบอกกันแล้ว ไอ้ครับซี่บอกไอ้ไว้อยู่ เอาไปหยังพี่น้อง เอาไปเช็คเบิ่งน้ำลูกน้องกัน นะครับ เห็นแล่นปากรถขึ้นมาข้างคู่ เบิ่งก่อนครับเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนตรวจสอบ นะครับเด้อพาพี่น้องเบิ่ง เสียความพร้อม แต่ยัง หัวจรวดโอ้ยนอดหลุดปอบเอ้ย
อีบ่ขัน
ว่าขันสิ เอากุญแจมานอดมาพร้อมนั่ง หัวจรวดหลุดพี่น้องครับนี่
ไปไหม
นั่นนั่นนั่นไปเอานอดโตไปเอานอดมา
แกพี่มาแก นอนไป มี
นอดบ่ได้เอาขึ้นมา
เดี๋ยวกินเครื่องแล้วออกมาเดียว
กินเครื่องเดียว เข้าขันตัวเดียวไว้แน่นๆบ่ได้เตะ
แตกแล้ว เอาเอามาจับมือไหม
แตกเสียวมาแล้วจิ้มเข้าป้าเอาตั้งแต่นอดน่ะไว้อะ
อีบ่ขัน อีรู้ใจ
โอ้ยตายตายมาไง เอาแล่นเข้าข้างเดียวนะครับหัวจรวดขาดพี่น้อง <laughs> หัวจรวดบ่ขันนะครับ โอ้ยมาง่ายลูกน้องแม่ยังสั่น โอ้ยเสียหายละ หัวบังคับใบมีดพี่น้องครับ ให้กินเครื่องเดียวไม่ให้กินหมดนะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งหัวจรวดบ่ขันเลยได้สี่กอก นะครับเด้อ นายนาเอ้ย แอดแอด บอกคำอาไปเอาหัวจรวด บอกอาไปเอาหัวจรวดกับน็อต ยึดหัวจรวด เขาได้กินเครื่องเดียวนี่นั่น
หัวจรวด
หัวจรวดเอาใส่บ่ขันไหม บอกอาไปเอากับน็อตน็อตมาตัวหนึ่งบัก
เราเราคน
บักแปดเจียวป่ะเนี่ย
โอ้ยมันโง่มาเจ้าดอกกันเจ้าว่าไม่ตัวนี่
ของของยายเตี๋ยวมีผู้ไปถามอีกไปมันแก่สุดแล้วดิ
เขามารอเบิ่งเจ้านี่
โอ้กูก็ไปรอบังให้กันนั่นแม่
เขาเจ้าของเขารอไปเจ้า
เตี้ย เอาก็ตามเขาละกัน รถได้กินเครื่องเดียวนี่บ่ได้กินเต็มปากนี่นั่น หัวจรวดขาด มาใส่หัวจรวดบ่ขัน เอาน็อตมาพร้อมเด้อ น็อตตัวหนึ่ง น็อตขันหัวจรวดตัวหนึ่ง มันแก่สุดแล้วนั่นมันเขาว่านปุ๋ยลาซื่อๆ
ตัวของพ่อกับพ่อไปบริษัทที่นี่เขาว่า
โอ้ยจะไปบอกยังไงเนาะ
กูป้ายากเจ้าแล้วก็บอก
ก็ยังวานเมีย ได้กินเครื่องเดียวพี่น้องหัวจรวดขาดให้นายนาเขาไปเอาโยนะครับ <laughs> บ่ได้กินเต็มปากเพราะหัวจรวดบังคับบ่มี ให้เขาปล่อยให้เลียนถ่าซะก่อน กินเต็มปากบ่ได้ละเพราะว่าหัวจรวดขาดออกไปอันนึง ใส่หัวจรวดบ่ขันน็อตมันก็ยังสั่นเดียวมาง่ายหลาย ได้กินเครื่องเดียวเฟี้ยงกับบ่หลายแล้วจอดจอดออก นะครับ เดี๋ยวไปบอกเขาตัวนี้โอ้ยมันเคลียร์เขาเขาขึ้นบ่เบิด ครับต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านละนะครับที่เขารับชมรับเบิ่งนะครับเด้อขันเบิ่งบ่ท่านหรือจังใด นะครับเขาติดตามทั้งช่อง YouTube ด้วยครับเด้อป๋าเขียวสารคามนะครับหรือป๋าเขียว Channel เห็นนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ เห็นเห็นเลย เห็นแล้วก็กดติดตามเนี่ยครับพี่น้องกดถือใจกดติดตามให้ในเด้อ นะครับ เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องที่ คลิปใหม่ๆที่เขาหาพี่น้องนะครับถึง กะ เนื้อหาสาระอีหยังกับบ่ทันได้มากมายอิหยังล่ะนะครับ ติดตามกับบ่ทันได้หลาย นะครับเด้อ จังไดก็ฝากกับพี่น้องแหน่นะครับผู้ที่ติดตาม ผู้เบิ่ง นะครับ เอานี่ให้แน่เด้อนี่ นี่นะ เออเออ เอ็ก เอานี่ให้แน่นี่ อย่าลืมอย่าลืมมานี่ นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ให้เบิ่งหยังโดนนะครับเด้อกัน โอกาสดีก็จะได้เบิ่งใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ